สิทธิประโยชน์ 5 คุ้มนะครับสำหรับนักธุรกิจ เลกาซี่ นะครับเมื่อเราสมัครเข้าเป็นนักธุรกิจ เลกาซี่ แล้วเนี่ยเราได้สิทธิประโยชน์อะไรบ้างนะครับคุ้มที่1นะครับสิทธิประโยชน์จากการสมัครนะครับสมัครสมาชิกเนี่ย500 บาทนะครับต่ออายุปีละ250นะครับเราจะได้สิทธิ์ในการซื้อสินค้า เลกาซี่ เนี่ยในราคาสมาชิกนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังได้สินค้าทดลองเนี่ย3รายการด้วยกันนะครับจะเป็นยาสีฟันขนาดทดลองนะครับแล้วก็ตัวโฟลแล้วก็ตัวโปรตีนนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังได้ทุนประกันชีวิตนะครับ 100,000 บาท ในกรณีที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะครับแต่ก็เราเองเนี่ยรับรายได้นะครับ จาก เลกาซี่ เนี่ยผ่านธนาคารกสิกรไทยเนี่ยจะได้วงเงินประกันเพิ่มอีก 120,000 บาท นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังได้สิทธิพิเศษนะครับจากสินค้า Hybrid Partner นะครับก็เป็นสินค้าที่ เลกาซี่ เนี่ยไปติดต่อดีลสิทธิประโยชน์มาให้กับนักธุรกิจเพิ่มเติมนะครับ คุ้มที่2นะครับกำไรค้าปลีกนะครับเราสมัครเป็นสมาชิกใช่ไหมครับก็ซื้อสินค้า เลกาซี่ ในราคาสมาชิก ถ้าเราไปขายก็ส่วนต่างก็คือกำไรนะครับก็สินค้า เลกาซี่ เนี่ยก็มีสินค้าหลายรายการเลยที่ทำการค้าปลีกได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับถ้าใครชอบขายเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆเลย คุ้มที่3นะครับ Reward Point RP นะครับ สินค้า เลกาซี่ ทุกๆรายการนะครับจะมีคะแนนอยู่2อย่างด้วยกันคือคะแนนที่เรียกว่า PV แล้วก็ RP นะครับ PV เนี่ยคือ Point Value นะครับเดี๋ยวผมจะคุยในข้อถัดไปนะครับตัวนี้จะนำมาคิดเป็นโบนัสกลับคืนมาให้เราเนี่ยทุกๆเดือน ส่วนตัว RP นะครับ Reward Point เนี่ย มันคล้ายๆคะแนนของบัตรเครดิตนะครับเราสามารถสะสมได้เรื่อยๆนะครับไม่มีวันหมดอายุ คะแนนที่สะสมไปเอาไปทำอะไรนะครับเราสามารถนำไปแลก ของรางวัลสินค้าต่างๆ ที่ เลกาซี่ เนี่ยเตรียมไว้ให้เราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทองไม่ว่าจะเป็นกล้องกระเป๋าแบรนด์เนมนาฬิกาหรือแม้แต่บริการต่างๆที่ เลกาซี่ เนี่ยเตรียมไว้ให้เรานะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างเพื่อนๆนะครับที่นำ RP เนี่ยไปแลกของรางวัลจากทาง เลกาซี่ นะครับไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาก็ดีนะครับหรือจะเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมก็ดีนะครับกระเป๋าหลุยส์กระเป๋าชาแนลได้หมดนะครับหรือจะแลกไปเป็นทองก็ดีนะครับมีเงินเรียกน้องมีทองเรียกพี่นะครับมีทองเก็บไว้ก็ดีนะครับทำธุรกิจ เลกาซี่ นะครับ PV เนี่ย คิดโบนัสแต่ละเดือนใช่ไหมครับก็เป็นค่าใช้จ่ายไปนะครับส่วนทองเนี่ยเราก็แลกแล้วเก็บไว้ถือว่าเป็นทุนนะครับ หรือจะเป็น พวกแท็บเล็ตนะครับ iPad MacBook Apple Watch ก็มีนะครับ หรือใครที่อยู่บ้านนะครับก็สามารถแลกนะครับอุปกรณ์ออกกำลังกายนะครับ จักรยานก็ได้หรือมอเตอร์ไซค์ครับก็มีทีวีก็ยังดีนะครับ ผมเองเนี่ยก็เคยไปแลกทริปท่องเที่ยวนะครับต่างประเทศกับ เลกาซี่ ก็ได้นะครับจะแลกอะไรเนี่ย เลกาซี่ มีหมดนะครับ หรืออีก หนึ่งรายการที่ผมรู้สึกว่าเป็นรายการที่ดีมากๆนะครับก็คือ เปลี่ยน RP เป็นค่าเทอมนะครับ เราสามารถนำ RP ที่เรามีอยู่เนี่ย เปลี่ยนเป็นค่าเทอมให้กับลูกกับหลานเราได้นะครับ ก็ช่วงที่ผ่านมาก็มีเพื่อนๆหลายๆคนที่ทำธุรกิจ Legacy เนี่ยก็นำ RP เนี่ย มาแลกเป็นค่าเทอมนะครับตามโรงเรียนต่างๆ ซึ่งเราสามารถนะครับติดต่อทาง Legacy ได้นะครับว่า เราอยากเปลี่ยน RP เนี่ยเป็นค่าเทอมโรงเรียนนี้นะครับ ต้องใช้กี่ RP นะครับเดี๋ยว Legacy เนี่ยก็จะไปติดต่อกับทางโรงเรียนแล้วก็บอกแจ้งมาทางเราว่าต้องใช้กี่ RP นะครับ ที่ผ่านมาก็มีโรงเรียนเซนโยก็มีครับอนุบาลเพชรบุรี หอวัง สตรีภูเก็ตมบูรพา มีหมดเลยครับ โรงเรียนแสงทองวิทยานะครับเซนโยเซฟนะครับราชบำรุงนะครับเราสามารถนำ RP เนี่ยที่เรามีนะครับ แลกเป็นค่าเทอมได้ ซึ่งเป็นเรื่องอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ หรือเกิดเราอาจจะเหมือนบัตรเครดิตใช่ไหมครับไปแลกเป็น gift voucher ก็ได้นะครับ เราก็ มาทานอาหารก็ได้ครับอย่างฟูจิก็มีบาร์บีคิวพลาซ่าก็มีนะครับเราก็สามารถแลกได้ หรือง่ายๆจะเป็นบัตรเติมน้ำมันก็ได้นะครับ ซึ่งบัตรเติมน้ำมันเนี่ยคนแลกกันเยอะมากนะครับ ซึ่งสินค้าเหล่านี้ว่ามีอะไรบ้างใช้กี่ RP นะครับ เราสามารถดูที่ Legacy Reward Catalog นะครับในแต่ละเดือน คุ้มที่ 4 นะครับ Rebate Bonus 85% นะครับ ตรงส่วนนี้ต้องอัปเกรดนะครับสถานะก่อนนะครับ จาก Member ปกติเนี่ยเป็น Business Owner หรือ BO นะครับ อัปเดตได้ด้วยการมียอดสั่งซื้อส่วนตัวครบ 1,000 คะแนนนะครับ 1 คะแนนเนี่ยประมาณ 6 บาท 1,000 คะแนนก็ประมาณ 6,000 บาทนะครับ ซึ่งสะสมได้ตลอดชีวิตนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมติเดือนนี้เราซื้อกินซื้อใช้เนี่ย 400 คะแนนนะครับ เดือนหน้านะครับซื้อกินซื้อใช้ 500 คะแนน เดือนถัดไปซื้อกินซื้อใช้ 300 คะแนน สมมตินะครับ ครบ 1,000 เมื่อไหร่เนี่ย ระบบเปลี่ยนให้อัตโนมัตินะครับจาก Member เป็น BO นะครับ แล้วเดือนใดก็ตามที่เรามียอดซื้อกินซื้อใช้มากเกิน 1,000 คะแนน ส่วนที่เกิน 1,000 เป็นต้นไปเนี่ย Legacy จะ rebate เงินคืนให้เนี่ย 85% อย่างสมมติตัวอย่างนี้นะครับ เราเนี่ยมียอดสั่งซื้อส่วนตัวเนี่ย 6,000 คะแนน ส่วนที่เกิน 1,000 เป็นต้นไปใช่ไหมครับ ก็จะเอายอด 5,000 เนี่ยคูณ 85% เป็นโบนัส 4,250 บาทเนี่ยคืนกลับมาให้เรา คุ้มที่ 5 นะครับ รายได้จากแผนธุรกิจมีด้วยกัน 3 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 โบนัสค่าแนะนำ 5 ชั้น 85% นะครับ ถ้าวันนี้เราเองเนี่ยเริ่มให้การแนะนำเพื่อนนะครับ ไม่ว่าเพื่อนเราเนี่ยจะเข้ามาสู่ธุรกิจด้วยการเป็น user ครับ มาใช้สินค้าอย่างเดียว หรือเข้ามาทำธุรกิจ Legacy ก็ตามทีนะครับ ทุกๆคนที่เราให้การแนะนำจะเรียกว่าเป็น Gen 1 นะครับ ชั้นลูก ถ้า Gen 1 เราเนี่ยซื้อกินซื้อใช้เท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยใน 1,000 คะแนนแรกเนี่ย Legacy จะคูณให้ 40% นะครับ ถ้า Gen 1 เราซื้อสินค้า 1,000 คะแนน 40% ก็ 400 บาทนะครับ Legacy จะโอนเงิน 400 บาทมาให้เรา เป็นค่าแนะนำที่ทำให้เพื่อนเราเนี่ยได้รู้จัก Legacy ถ้า Gen 1 เรานะครับมีการบอกต่อ มีการแนะนำเพื่อนนะครับทุกๆคนที่ Gen 1 ให้การแนะนำเนี่ยจะเรียกว่าเป็น Gen 2 นะครับเป็นชั้นหลาน ชั้นหลานเนี่ยจะได้ค่าแนะนำเนี่ย 20% นะครับก็200 บาท ถ้า Gen 2 เนี่ยมีการแนะนำบอกต่อก็เป็น Gen 3 ใช่ไหมครับ Gen 3 เนี่ยได้ 10% Gen 4 ได้ 10% Gen 5 เนี่ย 5% สมมติตัวอย่างเนี้ยนะครับ เราบอกต่อแค่คนละ1คนนะครับเราเองแนะนำเพื่อนมา1คนเป็น Gen 1 Gen 1 แนะนำต่อเป็น Gen 2 1 คนนะครับ Gen 2 แนะนำต่อเป็น Gen 3 Gen 4 เป็น Gen 5 นะครับทุกคนซื้อกินซื้อใช้เนี่ยคนละ 1,000 คะแนน เราจะได้รับโบนัสข้อเนี้ย850 บาทเป็นค่าแนะนำนะครับ แน่นอนว่าความพิเศษของแผนธุรกิจ Legacy คือการสร้างพลังทวีคูณ สมมติวันนี้นะครับเราลองคิดโมเดลเล่นๆก็ได้ว่าถ้าเราสามารถ คุยให้เพื่อนเราเข้าใจ สัก4คนนะครับไม่ว่าเราจะรู้จักคนกี่คนก็แล้วแต่10คน20คน50คน100คนแต่มีแค่4คน ที่เก็ตเราแล้วก็เข้าใจโปรเจกต์นี้นะครับ4คนที่เข้ามาเนี่ยจะเป็น Gen 1ของเราถูกไหมครับ คนละ400บาทก็ 1,600 บาท ถ้า Gen 1เราเนี่ยทำเหมือนเรานะครับขายไอเดียขายโปรเจกต์ธุรกิจเหมือนกัน Gen 1สามารถบอกต่อได้คนละ4คนนะครับก็จะเป็น Gen 2เนี่ย16คน เช่นเดียวกันครับ16คนสามารถทำให้เพื่อนเข้าใจได้อีกคนละ4คนนะครับก็จะมี Gen 3เนี่ย64คน Gen 4 256คน Gen 5 1,024คน ทุกคนซื้อกินซื้อใช้คนละ 1,000 นะครับโบนัสข้อนี้นะครับ 88,000 บาท นี่คือการสร้างพลังทวีคูณในธุรกิจ Legacy นะครับ ในแผนธุรกิจของ Legacy นะครับวันนี้เราสามารถแนะนำคนเข้ามาสู่ธุรกิจเนี่ยกี่คนก็ได้นะครับแต่รูปแบบของแผนธุรกิจเนี่ยเป็นโครงสร้างแบบ2สายงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบที่เราทำเนี่ยเราไม่สามารถทำพฤติกรรมนี้ได้นะครับ สมมติเราชวนเพื่อนมา A B C D และ E นะครับเราไม่สามารถวางเป็นรูปแบบของ5สายงาน6สายงาน7สายงานอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับเราสามารถวางได้แค่2สายงานเท่านั้น สมมติวันนี้เราชวน A เข้ามาก่อนใช่ไหมครับเราก็ต้องสปอนเซอร์แล้ววาง A ลงไปเนี่ยไม่ซ้ายก็ขวานะครับสมมติเราวาง A ไปที่ฝั่งซ้าย สมมติเราสปอนเซอร์ B มานะครับเราวาง B ไปที่ฝั่งขวา เราสปอนเซอร์ C มาใช่ไหมครับเราจะสร้างสายงานที่3ไม่ได้ เราต้องวาง C นะครับไม่วางไว้ฝั่งซ้ายก็วางไว้ฝั่งขวาเท่านั้นนะครับสมมติวาง C ไว้ที่ฝั่งซ้ายนะครับก็วางไว้ใต้ A สปอนเซอร์ D มา D dog นะครับเราก็วางไว้ฝั่งขวาก็ได้นะครับก็วางไว้ใต้ B สปอนเซอร์ E มาเราก็เลือกเอาว่าเราจะวางไว้ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาอย่างตัวอย่างนี้เราวางไว้ฝั่งขวานะครับก็เป็นภายใต้ B boy แล้วก็ D dog ด้วยนะครับในรูปแบบของ2สายงานแบบนี้ โบนัสข้อที่2นะครับโบนัสทีม 34% นะครับรายได้มาจากการสร้างทีมนะครับคราวนี้เราไม่ต้องสนใจแล้วว่าใครชวนใครมานะครับดูภาพรวมนะครับขอให้อยู่ภายใต้องค์กรเราเป็นใช้ได้นะครับสิ้นเดือนเนี่ยรวมยอดฝั่งซ้าย รวมยอดฝั่งขวา ฝั่งไหนเนี่ยที่คะแนนขึ้นมาน้อยเรียกทีมอ่อน ฝั่งไหนคะแนนขึ้นมามากเรียกทีมแข็งนะครับอย่างตัวอย่างนี้นะครับฝั่งซ้ายเนี่ยมีคะแนนขึ้นมา 400,000 ฝั่งขวามีคะแนนขึ้นมา 600,000 นะครับฝั่ง 400,000 ก็เป็นฝั่งทีมอ่อนนะครับฝั่ง 600,000 ก็เป็นฝั่งทีมแข็ง การคิดโบนัสนะครับเราจะดูยอดธุรกิจทีมอ่อนเป็นหลักนะครับแล้วก็ตัด balance ทั้ง2ฝั่งนะครับนำยอด 400,000 เนี่ยคูณ 34% เป็นโบนัส 136,000 บาทโอนให้เรานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยฝั่งซ้าย 400,000 เนี่ยตัดยอดไปคิด 400,000 เหลือ0ใช่ไหมครับฝั่งขวาเนี่ยตัดยอดไปคิด 400,000 เนี่ยเหลือ 200,000 200,000 เนี่ยจะไม่ถูกทิ้งไปไหนเดือนหน้าจะมียอดเด้งมารอไว้เลยนะครับ 200,000 คะแนน เราสามารถสร้างทีมงานเนี่ยได้ลงไปเรื่อยๆนะครับลึกไม่จำกัดชั้นนะครับ แต่ทาง Legacy เนี่ยจะขออนุญาตคิดคะแนนนะครับจากยอดธุรกิจที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มากที่สุดนะครับไม่เกิน 4,500,000 คะแนนนะครับก็จะเป็นจุดที่กันไว้ไม่ให้ overpay นะครับแต่ก็เรา 4,500,000 คะแนนเนี่ยมาคูณ 34% มันจะเป็นโบนัสประมาณ 1,530,000 บาททีเดียวนะครับที่เราสามารถทำได้จากโบนัสข้อนี้ โบนัสข้อที่3นะครับโบนัส matching 5 ชั้น 20% นะครับรายได้มาจากค่าลิขสิทธิ์ของการใช้ระบบนะครับเป็นค่าที่เราเนี่ยช่วยเหลือเพื่อนเราให้เพื่อนเราเนี่ยมีรายได้นะครับ ถ้าวันนี้เราสามารถช่วยให้ Gen 1เรานะครับมียอดธุรกิจทีมอ่อนเท่าไหร่ก็ตามนะครับ Legacy คูณให้ 10% ถ้าเป็น Gen 2เนี่ยให้ 5% นะครับ Gen 3ให้ 2% Gen 4ให้ 2% Gen 5ให้ 1% นะครับ คิดยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ถ้าวันนี้เราช่วยให้ Gen 1เรานะครับมียอดธุรกิจนะครับเนี่ยตามตัวอย่างนะครับฝั่งซ้าย 200,000 ฝั่งขวา 400,000 นะครับฝั่ง 200,000 ก็จะเป็นฝั่งทีมอ่อนถูกไหมครับ Legacy จะยอด 200,000 เนี่ยคูณ 10% เป็นโบนัส 20,000 โอนให้เรา เป็นค่าที่เราเนี่ย ช่วยเหลือ Gen 1เราให้ Gen 1เราเนี่ยมีรายได้ ถามว่าตามตัวอย่างนี้ Gen 1เราจะมีรายได้ประมาณเท่าไหร่นะครับถ้า Gen 1เราเนี่ยมียอดทีมอ่อน 200,000 ใช่ไหมครับเขาจะคูณโบนัสทีม 34% ก็จะเป็นเงินประมาณ 68,000 บาท เราช่วยให้ Gen 1เราเนี่ยมีรายได้ 68,000 Legacy จ่ายค่า matching ให้เราอีก 20,000 นะครับ ถ้าเราอยากได้โบนัส matching เยอะๆหลักการง่ายๆครับก็ช่วยให้เพื่อนเราเนี่ยมีรายได้เยอะๆนะครับเดี๋ยวโบนัส matching ก็จะเยอะตามนะครับยิ่งช่วยหลายคนก็จะได้เยอะขึ้นนะครับ จบแล้วนะครับข้อแผนธุรกิจของ Legacy ทั้ง3ข้อนะครับถ้ามีตรงไหนที่ผมอธิบายเร็วไปยังไม่เข้าใจนะครับก็ลองถามเพื่อนที่แนะนำมาอีกทีนึงแล้วกันนะครับช่วยให้เขาอธิบายอีกทีว่าแผนธุรกิจเนี่ยมีการจ่ายเงินยังไงนะครับ